รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมอภิรมย์กับชีวิตได้ในทุกขณะจิตเลยค่ะ
โดยช่วงแรกของรายการพระครูประหลัดนิพพานโชติธรรมโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขาวงจังหวัดสระบุรี ยังคงมีสาระธรรมน่าสนใจ มาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อในช่วงนี้ธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
เราคุยกันดีกว่าอย่าเรียกว่าเทศเลยลูกเรียกว่าสนทนากันดีกว่าว่า หลักใหญ่ใจความของโลกเนี้ย ที่พระพุทธเจ้าท่านเอาประสบการณ์มาบอกว่าอันเนี้ยอย่าทำเนี่ย สิ่งเนี้ยเรียกว่าคำสั่ง นะ อีกอย่างหนึ่งคือพระธรรมเรียกว่าคำสอน อะไรที่ท่านห้าม เราทำครบหรือยัง อะไรที่ท่านให้ทำตามเราทำครบหรือยังปัญหาของโลกทุกวันนี้ที่วุ่นวายเพราะความไม่ปกติ ในสองอย่างนี้คือ ศีลก็ไม่ปกติ หน้าที่ก็ทำไม่ครบไงลูก เรื่องข้อใหญ่ใจความทีนี้เรามาดูว่า ความเป็นศีลเนี่ยที่แปลว่าปกติเนี่ย ปาณาติปาตาเวรมณีอทินนาทานาเวรมณีใครก็ท่องได้โดยเฉพาะคนพุทธใช่ไหมตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วก็ว่าตามปากเปล่าๆจริงๆแล้วการสมาทานศีลน่ะ ไม่ใช่รับใหม่นะลูก มันเป็นของเดิมซึ่งเราต้องมีอยู่และต้องมีตลอดไปจนกว่าจะเข้าพระนิพพาน เพราะถ้าเราศีลไม่บริสุทธิ์ ชาติต่อไปเราเกิดเป็นมนุษย์อีกไม่ได้นะลูก ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ร่างมนุษย์มีอาการ32ครบ ตาไม่บอด หูไม่หนวกไม่เป็นใบ้อาการแขนขาก็ปกติดีนั่งฟังธรรมรู้เรื่องอยู่เนี่ยเป็นผลของศีลบริสุทธิ์มาก่อนในอดีต และจำเป็นจะต้องบริสุทธิ์ต่อไปจนกว่าจะเข้าพระนิพพาน ยาวนานเท่าไหร่ไม่บางอาจทราบ บางคนก็อาจจะชาติปัจจุบันบางคนก็อาจจะ3ชาติอีก7ชาติหรืออีกไม่รู้อีกกี่กับกี่กันแล้วแต่ชั้นปัญญาของตัวเองแต่เราต้องมีปกติในใจของเราอยู่ข้ามภพข้ามชาติไปอันเนี้ยเขาเรียกว่าผู้มีศีลเป็นปกติไงลูก ถ้าไม่ปกติจึงเกิดเรื่องราว ในสังคมปัจจุบันเราเนี่ยลูก เอาเฉพาะในห้องเนี้ย เราไม่รู้หรอกคนไหนศีลครบไม่ครบใช่ไหมลูกแต่ทุกคนตั้งมั่นว่า เราปรารถนาอย่างเดียวว่า เราก็ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายร่างกายเราเนาะ ไม่มีใครอยากให้ใครมาต่อยหน้าตบหน้าเล่นเฉยๆเนาะ ข้างนี้ตบข้างเดียวไม่พอหันอีกข้างหนึ่งให้ตบอย่างเงี้ยเหรอลูกไม่มีลูกเพราะฉะนั้นปกติแล้วคนเราไม่ได้อยากให้ใครทำร้ายร่างกายเราไม่อยากให้ใครเขาพรากชีวิตของเราชีวิตเราก็ได้มาโดยยากเนี่ย เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เรานึกโกรธนึกอยากจะทำร้ายร่างกายคนอื่นต้องถามคำถามตัวเองว่าควรหรือไม่ควร ที่จะไปทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับร่างกายให้กับชีวิตของเขาไม่ควร เมื่อไม่ควรแล้วก็รักษาไว้ทบทวนไว้สมาทานไว้ให้อาจหารไว้ว่าความผิดปกติข้อหนึ่งเป็นไม่มีในใจเราเป็นอันขาด ศีลข้อสองอทินนาทานทรัพย์ซึ่งเขาไม่ได้ให้ ทรัพย์ สิ่งที่ได้มาเราปกปิดคนทั้งโลกก็ได้ลูกเราโกหกคนทั้งโลกก็ได้ลูกแต่เราโกหกตัวเองไม่ได้ สมมุติว่า เราลำบากมาก พ่อแม่เราเป็นมะเร็งจะต้องผ่าตัด ใหญ่มากไม่มีสตังค์เลยเราก็เป็นหนี้เป็นสินมีเรื่องวุ่นวายให้ต้องใช้ทรัพย์ ถึงวิบากกรรมถึงว่ากดชีวิตตัวเองต่ำสุดแล้วเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอทรัพย์คนอื่นตกอยู่ณตอนนั้น ไม่มีพยานรู้เห็นด้วยนะ มีแต่เรากับทรัพย์อันนั้นน่ะอย่างเดียว ต้องถามตัวเองว่าณตอนนั้นที่เราต้องการใช้สตังค์ ที่เราจะต้องการใช้เงินผ่าตัดที่เราจะต้องเอาเงินไปประกันตัวลูกชายเราที่อยู่ในคุกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเจอทรัพย์ของตรงนั้นเนี่ยของคนอื่นเนี่ยใจเรารู้อยู่ว่านั่นไม่ใช่ทรัพย์ของเราเราไม่ได้หามา ต้องถามตัวเองตอนนั้นนะวัดกันง่ายๆเลยว่าเราจะเอาเป็นของตัวเองไหม หลวงพี่ว่าร้อยทั้งร้อยนะ <laughs> ใช่ไหมลูกวัดกันแค่นี้ ความปกติในใจเราถึงเราลำบากอย่างไร เราจะไม่ทำลายหลักในใจของเราคือมันไม่ปกติคือมันไม่ใช่ของเรามันต้องมีคนหาทรัพย์ของเขาอยู่ มันต้องมีคนทุกข์ใจเพราะการเสียทรัพย์นั้น อย่างเดียวอย่างมีปัญญาหน่อยแล้วก็เก็บคืนส่งเจ้าของส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรก็ว่าไป อย่างนั้นเป็นต้นเขาวัดกันแค่นี้แหละลูก ข้อ3กาเมสุมิจฉาจารา กาเมสุมิจฉาจาราความประพฤติไม่ชอบจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คู่ผัวตัวเมีย ลูกคนในปกครอง แม้กระทั่งคนรับใช้ที่พ่อแม่เขาส่งลูกมาเรียนหนังสือแล้วก็ให้มาเป็นเด็กรับใช้ที่บ้านเราเอาเงินเดือนส่งตัวเองเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงต่อให้เขาโตไปเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาไปมอบกายถวายชีวิตกันนะเนาะ เราเมื่อรู้ว่ามีกิจกรรมอย่างนั้นเกิดขึ้น กับคนของเราคนในปกครองของเราแล้วเราทุกข์ใจเพราะสิ่งนั้นนั่นก็คือว่าคนคู่นั้นก็ผิดศีลข้อ3กับเราแล้วเหมือนกัน เขาหมายถึงว่าแย่งสิทธิ์ในความรักแย่งสิทธิ์คนในปกครอง หรือพูดง่ายๆก็คือไม่เข้าตามต่อออกตามประตูนั่นแหละ เป็นลักษณะนั้นศีลข้อ3เมื่อเราไม่ประพฤติหรือเราไม่อยากให้ใครมาทำอย่างนั้นกับเรากับคนของเราเราก็ไม่ควรทำอย่างนั้นกับคนของคนอื่นเหมือนกัน ถ้าศีล3ข้อตรวจสอบแล้วสมาทานแล้วเราไม่ได้ผิดทั้ง3ข้อเราจะอาจหาญ เราจะร่าเริงถึงความปกติ3อย่างนั้นศีลข้อ4จะไม่ผิดด้วย โดยอัตโนมัติ ใช่ไหมลูกเราจะโออาภาเผยทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับ เราจะโออาภาเผยในที่ประชุมต่างๆมีเหตุผลปฏิเสธตอบรับถึงสิ่งนั้นเสมอจะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมไม่เจ้าเล่ห์เพทุบายไม่มิจฉาชีพ ไม่หลอกลวงใคร ความปกติข้อ4ก็จะบังเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่อย่างสุดท้ายสำคัญที่สุดถ้าอยากให้ความปกติ4ข้อนี้ปรากฏกับใจอยู่ตลอด เป็นเนื้อเดียวกับใจตลอดเราต้องมีสติตั้งมั่น จริงๆแล้วศีลข้อ5เนี่ยลูก พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติสำหรับปุถุชนเรื่องการดื่มของหมักของดองของที่ทำให้เมา3อย่างเนี่ยนะ เป็นที่ตั้งของความประมาท จริงๆศีลข้อ5ช่อใหญ่ใจความคืออย่าประมาท กินข้าวไม่พิจารณาอาหารก็ประมาทในรถไงในฐานะกัลยาณชนในฐานะผู้ปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้นศีลของพระริยเจ้าก็ยิ่งละเอียดขึ้นไปอย่างนั้นอีกเป็นอย่างนั้นความที่ ท่านเอาประสบการณ์ของท่านว่า ความผิดปกติ5อย่างที่พ่อเคยทำมาเธออย่าทำจะได้ไม่รับผลอันชั่วร้ายเลวทรามที่พ่อเคยผ่านมาเนี่ยถ้าเราเชื่อเราก็จะตั้งมั่น สิ่งที่ท่านบัญญัติมา5ข้อเนี่ยเป็นไปเพื่อให้เราไม่ให้ละเมิดคนอื่นลูก แล้วบัญญัติเข้ามาอีก8ข้ออีก3ข้อรวมเป็น8เนี่ยอีก3ข้อหลังเพื่อไม่ให้เราละเมิดตัวเอง ถามว่ายังไงละเมิดตัวเอง วิกาลโภชนา เวลาที่ไม่ใช่ บริโภคอาหาร เพราะว่าอาหารมื้อเช้า ท่านบอกว่าเป็นอาหารบำรุงสมองใช่ไหม จำเป็นต้องกินเข้าไป อาหารมื้อกลางวันอาหารบำรุงกล้ามเนื้อที่สูญเสียไปจากการทำงานมาครึ่งวัน แต่อาหารมื้อเย็นเป็นอาหารบำรุงกาม ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่เสพกามไม่ต่อเรือนไม่เกาะไม่สร้างครอบครัวเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานทางนี้ท่านจึงให้ละเว้นเสีย อีกอย่างหนึ่งในฐานะพระภิกษุเนี่ย เป็นผู้ มีปกติมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการเลี้ยงดูโดยคนอื่น พระทำมาหากินไม่ได้ หุงหาอาหารอะไรเองไม่ได้ต้องไปขอเขาไปยืนอยู่เฉยๆเขาจะให้ก็ให้เขาไม่ให้ก็เดินไป ได้กินเท่าไหร่ก็เท่านั้นเป็นลักษณะนั้นนี่คือปกติของภิกษุเพราะฉะนั้นแล้วคน ปกติธรรมดาออกเรือนไปทำมาหากินกลับมาตอนเย็นเหนื่อยยากอยู่แล้วเนี่ยยังต้องมาหุงหาอาหารเพื่อเลี้ยงดูคนที่ไม่เอาพลังงานทางกามเนี่ยก็เลยไม่ควรพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติว่าเพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องกินลูก แต่ง่ายๆคือไม่ใช่เวลาที่จะ ใช่ไหมวิการคือไม่ใช่เวลามันไม่ใช่เวลาแล้วเป็นลักษณะนั้นศีลข้อ7ที่บอกว่านัจจคีตวาทิตวิสูกทัศนาการดูการละเล่น ของประโลมโลกต่างๆที่ทำให้เราหลงไปว่ากายนี้น่ามีน่าเป็นอยากเป็นณเดชน์อยากเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์นะอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากมีบ้านใหญ่ๆอยากมีรถแพงๆเป็นส่วนประกอบของการอยากมีกาย เป็นการเห็นผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิตรงข้ามกับพระพุทธเจ้าสอนไงลูกท่านสอนให้เห็นถึงการมีโทษของการมีร่างกายสอนให้เห็นโทษให้เห็นให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่ประโลมโลกประโลมจิตใจเราให้เราหลงไหลไปในการเกิดการมีการเป็นท่านให้ละเว้นเสีย มาลาคันทะ ดอกไม้กลิ่นเครื่องประดับ เครื่องประทินผิว เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆก็หลงร่างกายอีกเอามาประกอบให้ร่างกายนี้สำคัญขึ้น สำคัญตรงไหนลูกเพราะว่าหนึ่ง ตัวเราเองเนี่ย ที่เราโตกันมาเราก็เคยเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะเคยรักเคยใคร่เคยจีบกันอะไรกันเนี่ยเราไปจีบไปบอกเขาไปแสดง ภาพความเป็นสุภาพบุรุษความเป็นสุภาพสตรีต่อกันเนี่ยรักคุณเหลือเกินปานจะเกินกินรักยิ่งชีวิตนะผมจะถวายชีวิตให้คุณหลวงตาท่านบอกว่าไอ้พวกเนี้ย ทั้งนั้นเลย เพราะว่าทุกคนรักตัวเอง ทุกคนเห็นคนอื่นเป็นแค่ตัวประกอบ เราเป็นพระเอกนางเอกของโลกลูก พ่อแม่เราให้เรารักอย่างไรเคารพก็ใจอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นแค่พ่อแม่พระเอกพ่อแม่นางเอกเราไม่เคยให้พ่อแม่เป็นพระเอกนางเอกเลยเราเนี่ยมีพระเอกนางเอกอันเนี้ยเขาเรียกว่าโลก คือใจเราทั้งดวงเนี่ย ที่ผ่านตาเห็นรูปผ่านตาเห็นได้ยินเสียงผ่านหู ได้ลิ้มรสผ่านลิ้น ได้จมูกได้กลิ่นผ่านจมูกได้สัมผัสผ่านกายเพื่อมาเป็นผลงานคืออารมณ์ของใจ เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างโลกนี้คือใจเราดวงเดียวเท่านั้นเองนอกนั้นเป็นส่วนประกอบทั้งนั้น เพราะเราไปบอกว่าเรารักคนนู้นรักคนนี้พวกนี้ที่เรียกว่า เนี่ยเพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าพูดไม่จริงถ้าเกิดเรารักเขาจริงเนี่ย พอเวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเราให้เขาขี่คอได้ตลอดไหมล่ะ ใช่ไหมลูกอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยเดินไปกับแฟนเนี่ยก็เห็นเอาผู้หญิงเป็นที่วางแขนตัวเองไง เอาแขนตัวเองซึ่งหนักกี่กิโลเนี่ยวางไปบนไหล่ตัวมันก็เตี้ยอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ ถามจริงๆเถอะเราไม่ได้รักคนอื่นเรารักตัวเองเราต้องการผู้หญิงสวยผู้ชายหล่อผู้ชายรวยผู้หญิงรวยอะไรต่างๆที่มีความสามารถเอามาประกอบให้ร่างกายนี้สำคัญขึ้น ว่าคนอย่างเราเนี่ยมีปัญญาหาผู้หญิงสวยมาเป็นตัวประกอบ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเนี่ย เราหลอกลวงกันเองมาตั้งแต่ต้น จนถึงทุกวันเนี้ย จนถึงป่านนี้แล้วเนี่ยเป็นวัยกลางคนแล้วบางคนก็70-80แล้วเนี่ย คู่ที่เราหามาที่เราหลอกลวงเข้ามากัน 30-40 ปีเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว รูปร่างที่เคยสวยสดงดงามตอนนี้เป็นยังไงบ้างบางคนที่เคยอยู่ก็ไม่อยู่แล้วตายจากกันไปแล้วก็มี ไม่มีอะไรจริงสักอย่างในโลกนี้เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันหลอกใจของเธอให้เธอยึดมั่นถือมั่นในการเกิดการมีการเป็นร่างกายเนี่ยไม่ว่าร่างกายไหนๆก็ตามเป็นต้นเหตุของความทุกข์ให้ละเว้นเสีย และข้อสุดท้ายที่บอกอุจจาสยนะมหาสยนาการนอนที่นอนนานุ่มสูงใหญ่มันทำให้เราเมากายไงลูก นอนสบายเพลิดเพลินไม่ลุกตื่นขึ้นมาทำความเพียรไม่เอาสติปัจจุบันเฉพาะหน้าเรียนรู้ความทุกข์ในปัจจุบันเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยทุกข์ไหม นอนอยู่ทุกข์ไหม ทุกอย่างทุกอย่างปรากฏขึ้นด้วยความจริงคือมันเป็นความทุกข์ท่านให้เรียนรู้อย่างนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ประสบการณ์ของท่านที่เราเรียกว่าความปกติในใจ8อย่างเนี่ยจริงๆท่านเรียกศีลของพระอรหันต์นะลูก นอกเหนือจากนั้นเป็นศีลเลี้ยงร่างกายลูก ศีลที่แบบว่ายืนยังไงให้เขาเคารพแล้วเขาให้ข้าวกินนะเนาะ พอให้ข้าวแล้วเขาก็ไหว้เราด้วยเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ยลูกบวชมาวันเดียวเนี่ยพ่อแม่กราบตีนเนี่ยมันไปเอาความดีอะไรมาวัดนะลูกมันไม่ได้ไงแต่ที่เขากราบเนี่ยเขาหมายถึงว่าเราศึกษามากขึ้นเราระมัดระวังมากขึ้นเรามีปกติ ของใจของเรามากขึ้น ศีลนอกเหนือจากศีล8เป็นศีลเลี้ยงร่างกายเพื่อให้ญาติโยมอยากจะเลี้ยงดูและก็เคารพบูชาเป็นลักษณะนั้นลูก หลวงพ่อท่านให้กฎเหล็กไว้ อย่างแรกเลยข้อแรก ท่านบอกว่า ขึ้นชื่อว่าความเลวของบุคคลอื่น ไม่พูดถึงคุยกันแม้แต่คำเดียว เป็นโทษร้ายแรงอันดับหนึ่ง ความเลวก็ไม่ให้พูดถึงความเลวของตัวเองมีคุยเยอะๆ หรือเยอะๆ <laughs> หาเวลาหาวิธีออกเรื่องของความดีคนอื่นก็ไม่ให้ติด ความดีใดก็ตามที่ยังไม่มั่นคงทรงตัวเหมือนของพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่แน่นอน อาจารย์บางคนมีวิบากกรรมเรื่องผู้หญิงเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรก็แล้วนั่นเป็นกรรมของท่านก็จริงแต่ความไม่แน่นอนของท่านท่านยังมีการกลับกลายด้วยอำนาจของอนิจจังอนัตตาถูกไหมแต่ของพระพุทธเจ้าไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่มีเป็นคำสองแล้วถ้าจะดูความดีให้ดูของพระพุทธเจ้า องค์เดียวเลย ถ้าจะดูความเลวให้ดูของตัวเองนี่กฎข้อแรกลูก กฎข้อสองท่านบอกอย่างนี้ ขึ้นชื่อว่าการตื่นข่าวตื่นมงคล โกลาหล ที่ทำให้ออกนอกลู่นอกทางพระกรรมฐานเช่น กำลังภาวนาศีลภาวนาพอมีความสุขเจริญเมตตามีความสุขภาวนาอะไรก็แล้วแต่โอ้ยไปทางนี้สิทางนี้ธรรมะอรหังดีกว่าก็แล่นไปกับเขาด้วยคนนี้ที่หลวงพ่อปากแดงจิ้งจกสองหางวัวสองเขากล้วยสองหวีก็ไปเรื่อยเลยทิ้งกรรมฐานตัวเองซึ่งก็ได้มายากคนเราจะเจอกรรมฐานเดิมของตัวเองน่ะยากมากนะลูก มันเหมือนคนทอพรมอะ ทอพรมขึ้นมาทอพรมเราย้อมสีย้อมได้ย้อมอะไรถักทอพรมขึ้นมา หวังว่าจะเป็นนกยูงเราทอไปจนถึงขานกยูงแล้วเป็นคนข้างๆเขาทอเป็นรูปช้างอู้สวยจังเลยเอามั่งก็ลื้อของตัวเอง ก็ไม่ได้เรื่องเลยงานปัจจุบันก็เสียกรรมฐานก็เสียเพราะฉะนั้นกฎข้อ2หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าเกิดตื่นข่าวตื่นมงคลทำให้ออกนอกลู่นอกทางพระกรรมฐานเป็นโทษร้ายแรงอันดับ2อยู่กับกรรมฐานของตัวเองอยู่กับอาสนะเดิมของตัวเองจนกว่าจะจบกิจในกรรมฐานนั้น จึงจะควร แล้วข้อที่3ข้อสุดท้ายคือเรื่องของศีลนี่แหละ ท่านใช้คำว่าถ้าใจยังไม่แจ้งพอคนโบราณนะหรือคำไม่ยังไม่แกร่งพอเนี่ย ให้ขังมันไว้ในใจลูก อยากจะฆ่าคนฆ่ามันในใจตั้ง7 ที 8 ทีอยากจะข่มขืนใครเอาในใจลูก อย่าหลุดออกมาเป็นการกระทำหรือคำพูด ถ้าอย่างนั้นแล้วต้องสารภาพออกมา ที่พระเขาเรียกว่าปลงอาบัตินั่นแหละปลงอาบัติไม่ใช่ไม่รับผลที่ทำไปแล้วนะต้องรับ แต่ท่านเปิดโอกาสให้เราไม่เศร้าหมองในกรรมที่ทำล่วงไปแล้วเพราะฉะนั้นการปลงอาบัติคือการประจานตัวเองว่าผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกไม่พูดอย่างนี้อีกไม่คิดอย่างนี้อีกขอท่านจงเป็นพยานแล้วก็จงไม่ทำอย่างนั้นอีกเขาเรียกว่าปลงอาบัติ ที่บอกว่าปลงตกปลงตกเนี่ยปลงแล้วตกนรกทุกคนแหละ <laughs> แต่จะไม่ก่อกรรมใหม่จะไม่โง่เรื่องใหม่เท่านั้นเองนี่กฎ3ข้อจ้ะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนเรื่องอะไรนอกไปจากเหตุกับผล ทุกอย่างที่เป็นผลในปัจจุบันล้วนมีเหตุมาในอดีต จำคำสอนของ พระสารีบุตรครั้งแรกเลยก่อนที่จะเป็นพระสารีบุตรเนี่ยท่านเป็น ท่านอุปติสสะก่อนเนี่ยท่านเจอท่านพระอัสสชิท่านพระอัสสชิพูดคำนี้นะลูก พูดว่า ธรรมใดเกิดแต่เหตุ คือทุกอย่างต้องมีเหตุมันจึงจะเกิดผล ธรรมนั้นคือผลคือกรรมน่ะ ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตบอกเหตุของธรรมนั้นและบอกการดับเหตุของธรรมนั้นท่านมีปกติกล่าวอย่างนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของเหตุกับผล ยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์อีกลูกเพราะฉะนั้นเรื่องที่พรหมลิขิตไม่ใช่พรหมลิขิตหรอกเราเนี่ยลิขิตเอง ตัวเราเองถ้าโยมอยากจะทำนายอดีตหรือทำนายอนาคต ให้ดูตรงปัจจุบัน รู้ว่าอดีตเป็นยังไงมาก็ผลปัจจุบันนี้กำลังแสดงผลอยู่ไง ผลที่เกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นั่นคือสาเหตุในอดีตนั่นคือรู้อดีตแล้ว แล้วถ้าอยากรู้อนาคตก็ดูปัจจุบันอีกว่าตอนนี้เราทำเหตุเป็นกุศลหรืออกุศลอนาคตก็จะเป็นกุศลและอกุศลตามนั้น ทำนายอนาคตอดีตด้วยการดูปัจจุบันเท่านั้นเอง
หวังว่าทุกท่านจะนำหลักธรรมที่ได้รับมาปรับใช้กันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วงหน้าพี่เป็นหนึ่งมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามได้เลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ ธรรมาภิวัฒน์วันนี้เป็นหนึ่งมีพุทธศาสนาสุภาษิตสอนใจมาฝากแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
คารุโหติสคาระโว ผู้เคารพผู้อื่นย่อมมีผู้เคารพตนเองนะ พระศาสนาเนี่ยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้ เป็นศาสนาของผู้ที่รู้ตัวนะ พุทธเจ้าก็ดีธรรมบทแต่ละอย่างก็ดีเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ตัวเอง เพราะฉะนั้น ถ้าคนเรานะครับฝึกตนดีแล้ว ชนะใจตนเองนะ ดูแลตัวเองถ้าตัวเองดูแลได้แล้วนะครับก็จะส่งผลให้กระจายไปถึงผู้อื่นได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่เรารู้จัก เคารพตัวเองก็คือเมตตาตัวเองจริงๆก็คือการเมตตา จะแปลให้ว่าผู้ที่เคารพผู้อื่นเนี่ยย่อมเป็นผู้ที่เคารพตัวเอง ก็คือเมตตาตัวเองคือเป็นการเมตตาผู้อื่นนะ ถ้าเราเมตตาตัวเองเราก็จะไม่นำสิ่งที่ไม่ดีของตัวเองออกไป นะแล้วเราก็ นะคนอื่นที่เขารับรู้เขาก็ไม่รู้สึกในสิ่งไม่ดี เพราะนั้นเราต้องรักตัวเองก่อนถ้าเรารักตัวเองเนี่ย เราถึงจะเป็นผู้ที่สามารถแผ่เมตตาแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ ถ้าเราฝึกตัวเองให้ดีก่อนนะให้มีฐานให้มีกำลังเราถึงจะไปสงเคราะห์โลกได้ ถ้าเราสงเคราะห์ ตัวเองยังไม่ได้แล้วไปข้ามขั้นไปผู้อื่น เพราะนั้นพระศาสนาเลยมุ่งเน้นนะครับให้พึ่งพาตัวเองให้ดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเมตตาตัวเองก็เหมือนกับเมตตาผู้อื่นคือพยายามไม่ส่งสิ่งที่ไม่ดีนะครับนะคลื่นที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวเราเนี่ยส่งไปให้ผู้อื่นนะครับ แล้วก็พอผู้อื่นไม่รู้สึกอะไรนะถ้าเขาก็ไม่ต้องจองเวรจองกรรมไม่ต้องทำอะไร นี่คือการที่เรารู้จักการเคารพตัวเองคือทำความดีให้ตัวเองระมัดระวังกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ในแต่ละวันแต่ละวัน ที่พวกเรามีความรู้สึกที่พวกเราตื่นมานะ เราก็เริ่มจากการตรวจสอบตัวเองก่อนนะครับไม่ให้ตัวเองพลาด ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ให้พลาด ในการกระทำคำพูดความคิด พอเรา ระวังตัวเองเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผู้อื่นนะเขาก็จะศรัทธาเขาจะมีความเชื่อมั่นมีความวางใจนะครับเขาก็เลยเคารพเรานะเคารพตัวของพวกเราเองนี่แหละตัวของตัวเอง เพราะนั้นอยากจะฝากไว้ว่าพระศาสนานะ พุทธศาสนาก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป แต่เราก็มุ่งเน้นเลยที่ตัวเองเพราะนั้นการดูแลใจตัวเอง ให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การดูแลใจตัวเองให้การกระทำคำพูดความคิดนะเป็นหนึ่งเดียวเป็นกลาง นะให้มีพลังงานให้มีแสงสว่าง เราถึงจะแผ่ไปให้กับผู้อื่นได้เพราะนั้นมุ่งเน้นนะครับการที่ ผมฝึกมาพระคาถาจักรพรรดิก็ดีก็คือสวดเพื่อให้ตัวเองมีพลังงานแล้วก็มุ่งที่จะไปแผ่ให้ผู้อื่นนะครับจากนั้นความเคารพเหล่านี้เราไม่ต้องไปไขว่คว้าไปหา แล้วความเคารพเหล่านี้จะกลับมาที่พวกเรานะครับ ผู้เคารพผู้อื่นย่อมมีผู้เคารพตนเองครับ สาธุครับ
เชื่อว่าธรรมสาระที่ทางรายการนำมาฝากจะช่วยเติมเต็มความสุขใจให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่พี่เป็นหนึ่งและน้องบวกนิ้งจะต้องขอลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ